ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราสาธิตวิธีการถักลายที่เป็นลายลูกฟูก ความสูงตามชอบนะคะ พี่เมย์ถักขึ้นมาแปดเซน พอถักขึ้นมาแปดเซนเสร็จแล้วเราเปลี่ยนไม้นิด ตอนแรกเนี่ยตรงนี้ไม้นิดเป็นสี่มิลนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นห้ามิลเพื่อถักลายตัวเสื้อ ลายตัวเสื้อด้านถูกถักนิดนะคะ ด้านผิดจะถัก purl ถักลายตัวเสื้อสูงขึ้นไป วัดความสูงตั้งแต่ จุดเริ่มต้นจนถึงด้านบนนี้สิบห้าเซนค่ะสำหรับ อี พี สอง นี้นะ ดูวิธีถักด้านในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส เอ็ม เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อี พี นี้เป็น อี พี สอง เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อนิตติ้งผ่าหน้ามีฮูดสลับสีนะคะ ข้อมูลใน อี พี สอง นะ เราจะมาถักลายขอบตรงนี้ ลายขอบจะเป็นลายลูกฟูกสองคูณสองนะคะ ตอนที่เราเริ่มต้นเราป้อนห่วงแบบ tubular cast on หนึ่งคูณหนึ่ง ดูได้ที่ อี พี หนึ่ง นะคะ พี่เมย์สาธิตวิธีการถักให้ดู สิบแปด ห่วง แต่ตอนที่เราถักให้เราถักตามจำนวนจริง จำนวนตรงนี้ที่พี่เมย์เริ่มวิธีคำนวณอยู่ที่ อี พี หนึ่ง นะคะ พี่เมย์เริ่มทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ห่วง หัวเข็มที่ใช้ตรงนี้ที่เริ่มต้นก็คือ สี่ มิล เรามาดูวิธีถักลายลูกฟูกใหญ่ค่ะ เราป้อนห่วงแบบ tubular cast on หนึ่งคูณหนึ่ง นะคะ ขึ้นมาจนถึงห่วงสุดท้าย ลายแรกที่เริ่มเริ่มด้วยลาย knit จบด้วยลาย purl ฝั่งนี้เป็น purl นะคะ ทีนี้ตอนหมุนกลับ หมุนกลับจับงานให้ดีนะคะ หมุนกลับออกมามันจะกลายเป็น knit ถ้าฝั่งโน้นเป็น purl ฝั่งนี้จะเป็นลาย knit ให้ดูลาย ลาย knit จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ลาย purl ลาย purl จะเป็นนูนๆขึ้นมา ตัวนี้ลาย knit อันนี้ลาย purl ลาย knit ลาย purl นะคะ เราจะถักตัวแรกก่อนเป็นลาย knit นะ ไหมที่เป็นเส้นเล็กปัดเข้าหาตัวเรานะคะ ถัก knit ก่อน ลายที่เราถักนี้จะเป็นการถักพลิกกลับไปมานะคะ เสื้อตัวนี้เริ่มจากฐานนะ เริ่มจากชายเสื้อ เราถักลาย knit ก่อนตัวแรก พอถักลาย knit เสร็จแล้วนะคะ ไหมเส้นนี้ยังยังดึงอยู่นะ ทีนี้ เวลาเราถักลายลูกฟูกอะค่ะ มัน knit two purl two คุณดูนะคะ อันต่อไปมันเป็น purl เราต้องสลับเอาห่วง knit เนี่ย สลับมาเป็น เป็นห่วงที่สอง เวลาสลับนะ ให้เราแทงแบบนี้ แทงทั้งสองนะคะ พอแทงทั้งสองย้ายมาไม้ knit ขวา ห่วงแรกนี้นะ ถ่ายคืน ถ่ายด้านนี้นะคะ แล้วห่วงนี้ที่เราสลับ เราเอาไม้นิดซ้ายแทงด้านหลัง แล้วเราถักนิดได้เลย ตอนนี้จะเป็น knit สองห่วงแล้วนะคะ อ่า พอ knit สองห่วง อันต่อไปต้องเป็น purl เราก็ปัดไหมขึ้น ลายนี้เป็น purl ไม้ knit ข้างซ้ายนะคะ แทงย้อนกลับ ไม้ knit ข้างขวาอยู่ข้างล่าง แล้วเราก็ถัก knit ตอนนี้ได้ knit สองห่วงแล้วนะคะ knit สองเสร็จแล้ว อันต่อไปเป็น purl ช่วงแรกอะระวังให้ดีนะมันจะหลุดนะ เพราะมันไม่มีให้จับ เราต้องประคองให้ดีค่ะ purl purl คู่กับ purl purl สองนะคะ ต่อไปเป็น knit เราดูห่วงด้วยนะ อ่า ห่วงเราเป็น knit knit สอง อันต่อไป purl มันจะมาคั่นอยู่ เห็นไหมคะ purl มาคั่นอยู่ knit อยู่ตรงนี้ เราสลับห่วงกันค่ะ เราถัก knit ไปแล้วตัวหนึ่งนะ แทงแบบนี้ แทงคู่ ตอนย้ายคืนใช้ซ้าย ดึงคู่หน้าก่อน คืนกลับมา คู่นี้ที่เราบิดนี้นะคะ ไม้ซ้าย แทงย้อน ไม้ขวาอยู่ที่เดิม ถัก knit แล้วเราก็ถัก purl สองตัว หนึ่ง สอง คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะ ตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อน คุณดูให้เข้าใจก่อนแล้ว คุณค่อยลงมือถักนะคะ อ่า ต่อไป knit ตัวที่หนึ่ง เราจะถักอีกตัวหนึ่ง purl มันมาคั่น สลับ แทง ไม้ซ้าย ดึงกลับ ถอดออกมา เอาไม้ซ้ายย้อน ถัก knit ต่อไปก็เป็น purl สองตัว มันจะเป็นการปรับลายจากลายที่เป็นลาย knit one purl knit one purl one ให้เป็น knit two purl two ต่อไป knit นะคะ ถัก knit ตัวนี้ก่อน ดูช่วงจังหวะมือปกติก็จะถักแบบนี้ พอถักไปได้สักแป๊บหนึ่งอะค่ะ เราจะชำนาญ ประคองห่วงให้ดี knit สองแล้วนะคะ นับด้วยนะ knit สองแล้วต่อไปต้องเป็น purl purl สอง แล้วงานตรงนี้มันจะจบด้วยการที่ถัก knit สองตัว งานออกมาจะได้แบบนี้ พลิกกลับ พอเราพลิกกลับมาฝั่งทางนี้อันไหนที่เป็นนิดกลับมามันจะเป็นเพอ นะคะถ้าเพอลายมันก็จะนูนอยู่ข้างบน ทีนี้เราก็ถักตามลายเราได้ปกติ ถักเพอสองตัว เวลาเราถักเพอนะ แทงเข็มขึ้นแบบนี้เอียงขึ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วปัดมันจะง่าย นิด แทงลงเอียง แทงลงบิดข้อมือนิดนึงแทงลงเฉียง ขึ้นถ้าอย่างเงี้ยเราจะไปยากเห็นไหมคะมันจะสาวไกล ถ้าเราอย่างนี้ ตั้งมันอย่างเงี้ยจะง่าย อย่าเอามือไปกดตรงนี้บ่อยๆนะเดี๋ยวมือจะเป็นรูเอานะเพราะมันเป็นเหล็กนะคะ คือ นี่พยายามปรับที่ นิ้วที่ข้อมือเราค่ะ อย่าไปใช้นิ้วดัน เพื่อ พี่เมย์ไม่ได้ใช้นิ้วดันนะคะใช้มือประคองเนี่ยใช้มือโป้ง ดันมันออกไป บางคนถักนะจะติดอย่างเงี้ยติดเอามือไปกดอย่างเงี้ยค่ะ ลายเพอ ลายนิด ลายก็เป็นลายเพอ มันจะจบด้วยเพอนะคะ พอมันจบด้วยเพอ หมุนกลับมา มันจะเป็นลายนิด เราถักสูงขึ้นมานิดนึงเราจะเห็นลาย นิดสองตัว ถักเพอสองตัว ถักนิด ใช้เอียงอะค่ะ เฉียงเฉียงแล้วก็ตวัดที่ข้อมือ ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้โยงก็ได้หรือใช้ดีดก็ได้อันนี้ใช้ดีด งานจริงของเราจะยาวกว่านี้นะอันนี้พี่เมย์สาธิต สั้นๆให้ดู เราจะได้เห็นลาย ถักสูงขึ้นมาสักช่วงหนึ่งเราจะเห็นลายค่ะ เราถักพลิกกลับไปมานะคะ ขึ้นมาสักช่วงหนึ่งเราจะเริ่มเห็นลาย ลายออกมาจะเป็นลายลูกฟูกใหญ่ ลูกฟูกใหญ่ก็คือ knit สอง purl สองนะคะ ถ้าฝั่งทางนี้เป็น knit ฝั่งทางนี้มันจะเป็น purl แล้วขึ้นแบบ tubular cast on ข้างล่างมันจะไม่รั้ง ลายมันจะหมุนต่อกัน ลาย knit นะคะ มันจะถูกปัดมาทางนี้ ลาย knit อันนี้ลาย knit นะคะ knit ก็มาชนกัน knit ลาย knit ชนลาย knit ตรงนี้ที่ตรงกันมันจะเป็นลาย purl ทีนี้เรามาดูงานจริงเราค่ะ เราจะต้องถักสูงขึ้นมาจำนวนเท่าไหร่นะคะ ตามต้นแบบตรงนี้ที่พี่เมย์ถักนะคะ พี่เมย์ถักสูงขึ้นมาทั้งหมดแปดเส้น ถ้านับจำนวนช่อง นับตามช่องที่เราถักลาย knit ตัวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี่นะคะ ถ้าถักถึงประมาณสิบแปดตัวนี้จะแปดเซน พอได้ครบแปดเซนเสร็จแล้วนะคะ แปดเซนคือช่วงนี้นะ ลายลูกฟูก มันจะยุบเข้า สามารถยืดหยุ่นเป็นสปริงแบบนี้ ให้เราถักสูงขึ้นมา ความสูงตามต้องการ จะห้าเซน จะแปดเซน จะสิบเซน อันนี้แล้วแต่เรา พี่เมย์ถักแปดเซน พอได้ครบแปดเซนเสร็จแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนหัวแม่นิดจากที่เราใช้ตอนแรกอ่ะสี่มิลนะคะ ในการถักเราจะเปลี่ยนเป็นห้ามิล ทีนี้เวลาเราตอนเราเปลี่ยนนะ เราถักมันจะถักพลิกกลับไปมาใช่ไหม เวลาเราเปลี่ยนให้เปลี่ยนข้างนี้ก่อนนะคะ ถ้าเราเป็นแบบทั้งเปลี่ยนหัวได้ทั้งเปลี่ยนหัวไม่ได้นะคะ เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนข้างนี้ก่อน ใช้ตัวห้ามิลในการถักนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนหัวไม่ได้นะ ถักวนครบไปสี่มิลจะหลุดออกไป แล้วห้ามิลจะเข้ามาอยู่ข้างใน เราก็จะใช้ตัวห้ามิลถักลายตัวเสื้อ ลายตัวเสื้อตอนช่วงแรกจะยังไม่มีการสลับสี เราก็จะถักด้วยลายนิด ด้านหน้าเป็นลายนิด ด้านผิดเป็นลายเพอ ถ้าเราจะให้ถักไว เราเอียงตัวหัวเข็มนิดนึง แบบนี้นะคะ ห้ามิลจะถักได้ง่ายกว่าสี่มิล สี่มิลงานจะแน่นนะ เพราะว่าเราต้องการให้ขอบมันแน่น เราลองพยายามถักลายนิดโดยการใช้ดีดนิ้วแบบนี้ค่ะ พี่เมย์จะถักสูงขึ้นมาอีกเจ็ดเซน เดี๋ยวพอเราถักได้ประมาณสักสิบเซนนะคะ เราก็วัดไว้นะ ว่าความสูงเราอ่ะสิบเซนได้ทั้งหมดกี่แถวนะคะ จำนวนหลักเราได้แล้วนะคะ ตามขวางก็คือได้สิบเซนได้สิบหก แต่เรายังขาดความสูง ความสูงเรามาหาเอาตอนที่เราลงเนื้องานจริงแบบนี้ก็ได้ อันนี้ลายนิดนะคะ ด้านผิดถักลายเพอ งานมันจะถักพลิกกลับไปมาค่ะ เดี๋ยวมาดูถักลายเพอนะ อันนี้ลายนิด ด้านนี้เป็นด้านโชว์งานนะคะ มันจะถักนิดนะ ทีนี้ตอนถักวนกลับมันจะเป็นการถักเพอ ลายมันจะถักพลิกกลับไปมาตลอดเลยนะคะ ยกเว้นแขนเสื้อนะ จะเป็นการถักวนวงกลม เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อผ่าหน้านะคะ นะทีนี้มาดูลายเพอ ลายเพอเข็มมันจะแทงขึ้นข้างบน เอานิ้วโป้งกดไว้ก่อน วางเข็มเฉียง แล้วมันจะปัดลงง่ายลายเพอทั้งหมดเลยค่ะ ด้านผิดจะเป็นการถักเพอ ด้านถูกจะเป็นการถักนิด เราจะถักด้วยลายนิดนะคะ ที่เป็นลายตัวเสื้อตรงนี้นะ ความสูงของลาย วัดตั้งแต่ขอบนะคะ สูงขึ้นมา พี่เมย์จะถักทั้งหมด สิบห้า เซนค่ะ ความสูงตามชอบนะ คุณยาวกว่า สิบห้า เซนก็ได้ เราปรับได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้ลายเพอพอถักลายเพอจนสุด วนกลับไปก็จะถักลายนิด ถักนิดเพอนิดเพอแบบนี้ไป จนได้ความสูงตามต้องการ เสื้อตัวนี้ลายหลักก็จะมีอยู่แค่สองลายค่ะ ลายนิดกับลายเพอ มันจะมีการเพิ่มลายโดยการที่ลดห่วง ตอนที่เราถักลดแขนเสื้อนะคะ แล้วก็จะมีการเทคนิคของวิธีการเปลี่ยนสีเท่านั้นเอง อันนี้เป็นลายเพอลายตัวเสื้อนะคะ เราจะถักด้านถูกถักนิดนะ ด้านผิดเราถักเพอ ขนาดของไม้นิดที่เราใช้ในการถักจะเป็น ห้า มิลนะคะ เราก็ถักสูงขึ้นมา วัดความสูงนะคะ ตั้งแต่ชายเสื้อจนถึงลายตัวนี้นะ สิบห้า เซน แล้ว อี พี ต่อไปเราจะเริ่มสลับสี ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ผังลาย ลำดับการถัก ภาพต้นแบบพี่เมย์จะมีลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณสามารถตามลิงก์ไปดูข้อมูลได้นะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ